วันนี้จะมารีวิวหูฟังไร้สายยี่ห้อ Sudio S นะครับ มีอะไรบ้าง ไปดูกันครับ ก่อนอื่นครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณทุกเรื่องเรื่องชัตเตอร์ชัตเตอร์โอเคนะครับ และผมจับอยู่เนี่ยก็จะเป็นสินค้า True Wireless นะฮะหูฟังไร้สายยี่ห้อ Sudio Ett คำว่า Ett เนี่ยมาจากภาษาสวีดิชนั่นเองแปลว่าเลขหนึ่งนะครับหน้าก็จะมีเจ้า Sudio Fem นะครับ Fem เนี่ยก็คือเลข ห้า นั่นเอง และก็จะมี Sudio Tolv ก็คือเลข สิบสอง นะครับเป็นภาษาสวีดิชนั่นเองนะครับผมวันนี้มาเปิดกล่องรีวิว และก็เช็คในส่วนของเสียงแบบจริงๆนะครับที่ผมใช้มาประมาณ สอง สัปดาห์กว่าๆนะครับมีจุดเด่นอะไรบ้าง ไปดูกันครับ สวัสดีครับคุณทุกเรื่องเรื่องชัตเตอร์กับชัตเตอร์โอเคนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว Sudio Ett เป็นหูฟัง True Wireless ไร้สายนะครับ เป็นคอลเลกชันหนึ่ง True Wireless Earbud นั่นเองนะครับ เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ สิบสาม สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานี่เองจุดเด่นของมันก็คือเล็กกระทัดรัดเบาพกพาสะดวก และพร้อมฟังก์ชัน Active Cancelling นะฮะตัดเสียงรบกวนได้ดีมากนะครับ มีเอกลักษณ์ที่เรียกว่าเบสหนักแหลมตามแล้วก็กลางเนี่ยสนับสนุนอย่างไม่ขาดสายเป็น driver ที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับผมอ่ะเรามารีวิวว่าภายในกล่องเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ไปเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกนะครับในเรื่องของ packaging นะครับภายในนะครับก็จะเจอถุงผ้านะครับที่มีคำพิมพ์คำว่า music is universal language นะฮะแปลภาษาไทยง่ายๆ คือดนตรีคือภาษาสากลนั่นเองนะครับผมเป็นผ้าเนื้อดีนะครับ ถุงผ้ารีไซเคิลนี้ไปใช้งานได้นะครับ จะมานะครับก็จะมีถุงกระดาษที่ติดริบบิ้นพร้อมที่จะส่งมอบให้กับคนที่เรารัก ต่อมาก็จะเป็นกล่องนะครับที่บรรจุหูฟัง Sudio Ett นั่นเองนะครับ มาดูภายในกล่องดีกว่าว่าภายในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากอย่างแรกเลยนะครับ ก็เป็นจุกยาง แปด ชุดนะฮะคล้ายแผงยาจริงๆนะครับ ให้เลือกแบ่งออกเป็น สอง แบบด้วยกันก็คือ เป็นแบบ parabolic นะฮะทรงกรวย ห้า ชุดนะฮะแล้วก็เป็นอีกอันหนึ่งก็คือทรงกลมธรรมดา conical อีก สาม ชุดนะครับสำหรับใช้ในการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสไตล์ของหูแต่ละคนนะฮะเพราะหูแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ การที่เขาจัดมาให้เนี่ยเป็นแบบแผงยาแบบนี้เลยนะก็สะดวกดีนะครับ Sudio เลยจัดสิ่งนี้มาเพื่อลูกค้าโดยเฉพาะเลยนะครับผมถัดมาก็เราจะเห็นว่าเป็น ยู เอส บี Type C ที่ให้มานะครับ คู่มือการใช้งานและสเปคการรับประกัน สิบแปด เดือนนะครับ สีที่ผมเลือกมารีวิวในครั้งนี้ก็คือสีดำด้านนั่นเองนะครับ ความรู้สึกในการจับครั้งแรกนะครับ feeling เนี่ยค่อนข้างรู้สึกว่ามันคลาสจริงๆครับลูบไปแล้วเนี่ยมีความดำด้านผิวด้านๆเลยนะครับ น่าใช้มากๆนะครับ การที่แกะแผ่นพลาสติกหน้าแบรนด์คำว่า Sudio เนี่ยทำให้ผมได้คิดถึงตอนสมัยเด็กนะครับที่ได้ไอศครีมครั้งแรกนะครับ ได้เวลาและทนไม่ไหวที่จะเปิดดูสินค้าภายในนะฮะ ผมรู้สึกว่าความสวยงามที่แฝงไปด้วยพลังดนตรีได้ทันที ของชาร์จหูฟังจะมี แอล อี ดี ที่บอกพลังงาน ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาดูตรงสายหนังนะครับ ซึ่งสายหนังของเขาเนี่ยจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของมันมากเลยนะครับ คล้ายๆกับ Sudio Fem เลยนะฮะ ผมชอบจริงๆครับ Sudio Ett คำว่า S เนี่ยมาจากภาษาสวีดิชเนี่ยแปลว่าแปลว่าเลขหนึ่งนะครับ ก่อนหน้าผมเคยรีวิวนะครับเจ้า Sudio Fem ไปคำว่า Fem เนี่ยก็คือเลขห้า นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ที่ยังออกมาอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Tolv ก็คือเลข สิบสอง นะครับ ถ้าเป็นคนสวีเดนเนี่ยจะรู้ทันทีว่าเป็นหูฟังอันดับหนึ่งที่ขายดีมากๆนะครับในประเทศสวีเดนนะครับ และมีการวางขายใน worldwide ก็คือทั่วโลกแล้วนะครับในปัจจุบัน เป็นราคาในเมืองไทยเนี่ยอยู่ที่ราคา ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เป็นหูฟังที่อยู่ในระดับกลางๆนะครับในเมืองไทยปกติแล้ว True Wireless เนี่ยในเมืองไทยจะมีราคาตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหมื่นนะฮะ Sudio เนี่ยก็ตั้งอยู่ราคาอยู่ในกลางๆ ฟังก์ชันเนี่ยให้มาครบครันนะฮะ สีในรุ่น Sudio Ett เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สี่ สีด้วยกัน ก็คือสีขาว สีเขียว สีดำ และสีชมพูนะครับผม มาดูในส่วนของคุณสมบัติกันนะครับ Sudio Ett เนี่ยโหมดตัดเรื่องเสียงหรือว่า Active Noise Cancelling หรือตัวย่อคำว่า เอ เอ็น ซี เนี่ยเพียงแค่คุณกดปุ่มค้างเอาไว้เพียง สอง วินาทีก็จะมีคำว่า Noise Cancelling นอกจากนี้นะครับ การปรับโหมดเป็น Transparency เนี่ยในการรับโทรศัพท์ภายนอกระหว่างการสนทนาโทรศัพท์เนี่ยการที่เป็นหูฟังกึ่งนะครับเป็น earbud เนี่ยจะทำให้มีการปรับเสียงทั้งหมด สี่ จุดทำให้การรับเสียงภายนอกได้บ้างหูผู้ฟังจะไม่รู้สึกอึดอัดใส่แล้วสบายๆ สังเกตนะครับผมทดสอบโดยการเป่าผมนะฮะแล้วเปิดฟังเพลงดูนะครับการฟังเพลงของผมเนี่ยแทบจะไม่โดนกลืนกินไปด้วยเสียงเครื่องเป่าผมนะฮะซึ่งถ้ากดผมเป่าผมเนี่ยขยับเข้ามาใกล้เครื่องเป่าผมหน่อยก็ยังได้ยินอยู่นะฮะและพอยื่นออกไปสักหน่อยหนึ่งเนี่ยเสียงเจ้าแทบจะไม่มีผลต่อการรับเสียงเลยนะครับผมเนื่องจากว่าผมได้เปิด Active Noise Cancelling ไว้ก็ทำให้เราเนี่ยใช้งานในการทำงานบางอย่าง อยากจะรับฟังเสียงที่เราต้องการฟังนะครับ การใส่เนี่ยไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะครับสำหรับเจ้า Sudio Ett นะฮะมาในเรื่องของการออกกำลังกายดีกว่านะครับผมก็เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับและช่วงนี้ก็เป็นการที่ต้อง stay at home ผมก็เลยต้องเลือกออกกำลังกายโดยการวิ่งลู่นะครับ การวิ่งลู่เนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเสียงเพลงเนี่ยจะต้องมาคู่กันนะครับ เวลาเราต้องการฟังหรือว่าเป็นการฟัง broadcast ไปพร้อมกัน ถ้าเกิดเราฟังจากลำโพงบางครั้งเนี่ยลำโพงที่เราเปิดนะครับ มันก็อาจไปรบกวนคนข้างบ้านได้นะครับ Sudio Ett เนี่ยมาช่วยในการการฟังเพลงเราเนี่ยทำให้เราไม่ต้องไปรบกวนชาวบ้านชาวช่องก็นะฮะและสามารถที่จะวิ่งในบ้านได้อย่างมีความสุขนะครับขณะที่ผมวิ่งเนี่ยทำให้เราผ่อนคลายได้ไม่ต้องกังวลเรื่องที่เหงื่อไปโดนเนี่ยถ้าเป็นระบบมันเปลี่ยนเพลงไปนะครับ ซึ่งเป็นบางครั้งเราเพลงนะเราชอบอยู่แล้ว แต่ว่าอยู่ดีมันก็ต้องเปลี่ยนเป็นเพลงอื่นแล้วต้องกดกลับมานะก็ทำให้เรารู้สึกรำคาญ แต่ถ้าเกิดเป็นเจ้า Sudio Ett เนี่ยได้ดีไซน์ใหม่ก็คือเป็น ปุ่มกดแทนนะครับ ซึ่งการปุ่มกดเนี่ยทำให้ผมรู้สึกชอบมากๆในการกดมานะครับ มีระดับการน้ำแบบ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องละอองน้ำหรือว่าเหงื่อหยดใส่นะครับ ค่อนข้างจะใช้งานได้ดีจริงๆนะครับ และเวลาใส่เข้าไปเนี่ยว่าวิ่งอะไรแทบไม่ต้องกังวลนะครับ เรื่องเกี่ยวกับหูฟังที่จะหลุดออกมาได้นะฮะอ่าแล้วเรื่องของการชาร์จดีกว่านะครับ การชาร์จในการฟังเพลงเนี่ยฟังได้อย่างต่อเนื่อง หก ชั่วโมงนะครับ สามารถใช้โหมด Active Noise Cancelling ใช้นานได้ต่อเนื่องถึง สี่ ชั่วโมงนะครับ สามารถที่จะใช้เคสชาร์จเนี่ยชาร์จได้อีก สี่ถึงห้า รอบนะฮะ ถ้าไม่เปิดระบบ Active Noise Cancelling เนี่ยจะใช้ได้ถึง สามสิบ ชั่วโมงแบบยาวๆนะครับ การชาร์จเคสและ Product นะครับพร้อมๆกันนะประมาณ เก้าสิบ นาทีนะเพื่อที่ให้แบตเตอรี่เต็มนะฮะ มาดูในเรื่องของระบบการต่อสัญญาณบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ดีกว่านะครับ ผมทดสอบในการต่อ Connect กับโทรศัพท์เนี่ยค่อนข้างจะต่อเร็วมาก และทดสอบในระยะ สิบ เมตร แบบมีสิ่งกีดขวางนะครับ ผมคิดว่าการรับเสียงเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับแทบจะไม่หลุดเลยนะฮะ ทดสอบโดยการเดินไปหน้าบ้านนะฮะ มีสิ่งกีดขวางกำแพงรถอะไรต่างๆนะครับ มา สามถึงสี่ ครั้งนะครับ มีอยู่ครั้งเดียวก็คือว่าเสียงมันหลุดไปนิดเดียวนะครับ แล้วก็กลับมาต่อนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็ connect ได้ดีมากๆนะครับผมสิ่งนี้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะไร้ขอบเขตนะครับ สามารถที่จะทำงานนู่นนี่นั่นได้ โดยไม่ต้องนำโทรศัพท์เคลื่อนไปไหนมาไหนนะครับ บางทีเราจะไปกวาดขยะ หรือว่าจะไปทำงานที่หน้าบ้าน หรือจะไปล้างรถอะไรต่างๆเนี่ยทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้น โดยไม่ต้องมานั่งจับโทรศัพท์อะไรประมาณนั้นนะครับผม สิ่งนี้ก็ถือว่าดีมากๆครับสำหรับการต่อ Connect Bluetooth แบบไร้สายนะฮะ ระบบที่รองรับนะครับก็จะเป็นระบบ iOS และระบบ Android ด้วยกัน Codec ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็น เอส บี ซี เท่าที่ทดสอบนะครับ Sudio S เนี่ยรับฟังเมื่อเทียบกับเสียงแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าระบบ Android เนี่ยจะเสียงดีกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่ถือว่ามากนะครับ เมื่อเทียบกับระบบ iOS แล้ว และสำหรับโปรไฟล์เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถดูได้จาก list ที่ผม list ให้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ดูได้เลยว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเรามาดูเรื่องถัดไปนะครับ เรื่องเกี่ยวกับคุณภาพเสียง คุณภาพเสียงนะฮะ Sudio S เนี่ยผมได้ทดสอบใช้งานมา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับ แล้วลองเช็คว่าเอ้ยมันมีปัญหาอะไรไหมนะครับ ปรากฏว่าเจ้า driver ที่มีขนาด สิบมิลลิเมตร เนี่ยซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าในท้องตลาดในทูเมื่อเทียบกับ True Wireless ทั่วๆไปที่มีขนาด หกถึงแปด มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ ถือว่าออกมาเสียงเนี่ยดีมากๆนะครับ และครอบคลุมในคลื่นความถี่ของ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์จนถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์ซึ่งหูของเราเนี่ยปกติก็อยู่ในช่วงนี้ครับ ถ้ามากกว่าหรือน้อยกว่าเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ยินแล้วนะฮะอันนี้คือเป็นสเปคทั่วๆไปของทางที่เขาระบุออกมานะเป็น standard นะครับ เมื่อฟังเสียงในระบบระบบต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเบสเนี่ยมันมาแน่นมากๆนะครับ เสียงกลางเนี่ยแทบไม่ขาดเลย เสียงกลางนี่มีการเสริมเข้ามา และเสียงแหลมเนี่ยเสียงแหลมเนี่ยตามมาคือว่าแนะนำว่าฟังดูเพลงนะครับ Billie Jean ของ Michael Jackson หรือ Another One Bites the Dust นะฮะของ Queen ลองดูนะครับว่ามีความแน่นของเบสอยู่นะฮะและมีการเล่นโทนของเสียงนะครับในเสียงที่เป็นเสียงกลางแล้วก็เสียงสูงนะครับที่ เป็นเอกลักษณ์จริงๆครับต้องเพื่อนๆต้องฟังดูนะฮะ โดยเฉพาะถ้าใครชอบ broadcast หรือฟังเบลน่ารักน่ารัก บี เอ็น เค เนี่ย โอ้โห ออกมาเนี่ยเสียงสุดๆนะฮะ ได้ยินเสียงแบบน่ารักน่ารักมากๆนะครับดังนั้นแล้วผมแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดว่าใครชอบเสียงใสๆ แล้วก็มีเบสเป็นลูกเป็นลูกนะฮะ แนะนำนะครับ Sudio Ett นี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม ใครที่ใช้ Spotify นะผมแนะนำนิดนึงไปปรับค่า stream นะครับให้เป็นค่าสูงเพื่อให้คุณภาพเนี่ยได้คุณภาพเสียงค่อนข้างจะสูงมากขึ้นนะครับผม อันนี้คือข้อแนะนำนะฮะ มาในเรื่องของการใช้งานดีกว่าเนาะ ใช้งานเมื่อกี้ได้บอกไปเรื่องเกี่ยวกับ Noise Cancelling นะครับ อันนี้ก็มาบอกแบบเต็มๆอีกทีนึงครับ การใช้งานโดยการกดด้านขวามือ หนึ่ง ครั้งก็คือเป็นการหยุดเสียงเพลง กด สอง ครั้งด้านขวามือก็จะเป็นเพลงถัดไป กดซ้ายมือ สาม ครั้ง ก็เป็นการกลับไปยังเพลงก่อนหน้า หรือว่าไปฟังซ้ำเพลงที่ฟังอยู่นะครับสำหรับใครที่กด สาม ครั้งด้านซ้ายมือต้องดูจังหวะนิดนึงนะครับ บางครั้งอาจจะกดแล้ว อาจจะไม่ได้ไปเพลงก่อนหน้าแล้วนะครับ อาจจะไปกลับไปเล่นเพลงเดิมนั่นแหละ แต่ไปเพลงเริ่มต้นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูจังหวะให้ดีนะครับ มาดูในเรื่องของการกดค้าง Active Noise Cancelling นะครับ ให้กดยาวๆนะครับ สอง วินาทีนะครับผมด้านไหนก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นคำว่า noise cancelling นะฮะ เป็นเสียงผู้หญิงนะประมาณนั้น <laughs> ก็เสียงก็ดันขึ้นมาเยอะมากขึ้นนะครับทำให้เบสมาแน่นแบบตึ๊บเลยจริงๆนะครับ เพิ่มพลังเสียงขึ้นมาตัดในส่วนของเสียงออกไปค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ว่าก็ยังคงมีเสียงรอบข้างอยู่บ้างนะครับ ไม่ทำให้อึกอัดนะครับในการฟังเพลงนะฮะสำหรับการโทรศัพท์นะครับ เพื่อนๆที่ต้องการโทรศัพท์เนี่ยกด หนึ่ง ครั้งก็คือรับสาย กดอีก หนึ่ง ครั้งก็คือการวางสายนะครับ มาในเรื่องของไฟ แอล อี ดี นะครับ เพื่อนๆสังเกตให้ดีนะว่าการชาร์จของ True Wireless เนี่ยมันจะมีไฟสีแดงกับไฟสีขาวด้านข้างๆอยู่นะครับ เป็นสัญญาณที่ส่งสัญญาณไปยังโทรศัพท์นะฮะ ดู status ให้ดีนะครับว่าเครื่องเอ้ยทำไมเสียงไม่มีนะครับ ก็ดูที่ แอล อี ดี ได้นะครับว่ามีการส่งสัญญาณหรือเปล่านะ เป็นสัญญาณอีกตัวหนึ่งที่สังเกตได้ง่ายนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะประชุมแบบ stay at home นะฮะ หรือว่า work from home ต้องประชุมประจำนะฮะ สามารถที่จะนำเจ้า Sudio Ett เนี่ยมาประชุมได้นะครับ ผมทดสอบนะครับโดยการใช้เจ้า Sudio Ett เนี่ยมาประชุมหรือว่ามา meeting กับเพื่อนนะครับในการวางแผนการถ่ายภาพนะฮะ เสียงก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ถึงว่าดีมากๆ แต่ก็โอเคระดับหนึ่งอ่ะเรามาฟังเสียงดูว่าที่ผมทดสอบนะเป็นยังไง เราฟังดูนะครับ
Google Meet มันก็ได้นะ แต่ Google Meet มันได้แค่แชร์หน้าจอไปนะพี่ก็เลยว่าไอ้ไอ้เดี๋ยวนี้มันมันมันตัด ไอ้ข้างหลังเนี่ยมันออกไปเห็นว่ามันแต่ว่าไม่ได้มันไม่ได้กัดให้หมดไงแต่ว่ามันก็ยังดีว่ามันรกๆของแอนยังดูดีกว่าใช่ป่ะ
อ่าฮะ
ของแอนอะทั้งพื้นหลังอะอยู่ดีกว่า
เรื่องหลังเนี่ยเหรอ
เอ่อของพี่อะ
หลัง หลังผมมันไม่มีอะไรหลังพี่มันเปิดโล่งใช่ไหมล่ะ
นั้นเดี๋ยว อ่าเข้าเรื่องคุยเลยดีกว่าเสียงน่าจะชัดเนาะ
ได้อยู่ครับโอเคอยู่
อ่าโอเค ดีพี่ได้หูฟังมาพูดด้วยไงเอ๊ะจะโอเคหรือเปล่าไม่รู้ว่าฝั่งของแอนได้ยินชัดเจนหรือเปล่า
อืมอืม อืมอืมอืม ก็ดีนะก็โอเคนะ
อ่ะเป็นยังไงครับสำหรับหูฟังที่ผมมาเสนอในวันนี้นะครับ การประชุมยาวๆด้วยเจ้าระบบ Zoom หรือว่าเป็นระบบแบบอื่นเนี่ยเสียงก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เสียงมันอาจจะไม่แบบใสมากๆนะครับ พอใช้งานได้นะครับ แล้วก็มันไม่ต้องมาเกะกะเหมือนกับหูฟังแบบมีสายนะครับไร้สายเนี่ยทำให้เราทำอะไรได้เยอะแยะมากมายนะครับ เป็นไงบ้างครับเจ้า Sudio S นะคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่หาหูฟัง True Wireless หรือว่าหูฟังไร้สายแบบนี้นะฮะคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคลิปนี้ในการตัดสินใจซื้อนะฮะ ใครที่อยากจะซื้อนะครับก็ใส่ Shutter OK Ett นะครับเข้าไปก็รับทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะขอบคุณในการตามชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก Subscribe ให้กับ Shutter OK นะวันนี้ผมหินไมตรี จาก ShutterOK ดอท คอม ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ